มาเด้อครับพี่น้องมากินตำถั่วหมูกรอบนำกัน แซ่บๆครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ
มาพ้อกันอีกแล้วค่ะกับช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากินตำถั่วหมูกรอบจ้า
อืม
กับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะอู้ย
มาแซ่บๆครับพี่น้องครับ
หอนๆเลยค่ะหอมๆ
หมูกรอบมื้อนี้อบเนาะ
ใช้เป็นหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ
แม่นบ่ <laughs> ข้อยเว้าผิด
แม่นค่ะ อบนะมันเป็นหม้ออบลมร้อนในหำ
เทื่อแรกที่กินแบบนี้เนาะแม่นบ่
แม่นค่ะอุ้ยเฮีย
ไปแซ่บนำกันครับพี่น้องครับ
น้องจ๋าอุ้ยมันจะกินแห้ง
ผู้กล่องคือตั้งสูงแต่มื้อนี้ <laughs>
อืม
โอ้โหอีกรอบบ่เอ้าโอ้ใหม่คือเสียบหนู
หืมกินข้าวคำหน่อยๆก่อนลดความอ้วน
อืม
อืมหอนหอมอืมสมพักเป็นระบบแบบ
อืม
สมพักมียาให้เขาจ้ะพี่น้อง
ครับ
อืม
สำหรับพี่น้องที่บ่มักน้ำมันเนาะ
หืม
เนี่ยดีที่พี่น้อง
เหลือมาหมักมัน
อืมผมว่าดีอยู่
มันเป็นแบบเนี้ย
แล้วได้มันก็ได้มันจริงๆเนี่ยเนาะ
นี่ค่ะอืม
อืมมีเนื้อหนังกรอบ
หืม
อืมกินเนื้อครับ
หืมกรอบแคลแตก
พี่น้องมันบอกว่าเฮ็ดให้เฮ็ดให้เบิ่งแหน่
หืม
น้ำจิ้มดำ
อืมถ้ามีน้ำจิ้มดำมือเนี่ยผักเบิดหมูกรอบก็เบิด
อืม
ตำถั่วกับหมูกรอบแซ่บๆจ้ะพี่น้องจ้ะ
น้ำมันจะกรอบพี่น้องกรอบไรน้ำมันนะ
หืม
อืม ขอนทอนพี่น้อง แต่ว่าหนังมันจะกรอบต่างกันกับทอดเนาะ
หืม
หนังหมูเนี่ย
มัน อันมันจะแบบ ฟูๆกว่า
อืม
แบบออกจะนุ่มๆกว่าอันนั้นนะ
อืม อันนี้ที่แบบ ว่ากรอบคักแล้ว
แม่ อืม อืม รากหอมฟู
อืม อืม
หืมอ่อน
ออกมา
อืม จบ ต้นมันก็กินได้ อืม ต้นมัน
เลยไม่ตัดใหม่
กินก็ตำบักหุ่งแซ่บอย่าง ไผ่
อืม คุณยังบ่
คุณจัง อืม มื้อนี้ตลาดนัดเด้
จ่าไปละ
จะไปกับหมู่แม่นบ่
<laughs> ขอมาคำ ขอมาคำขอมาหก
อิหยัง
ขอมาหกโมงแรง
ไผ
<laughs> จ้า
อ๋อ มันไปงานวันเกิดหมู่
จังหวะ
ไปงานวันเกิดหมู่
บ่
มาหอมแก้มเขาอยู่
<laughs> บนลูกอร่อย
ขอ ขอรถออกไป จ้าขออนุญาต
มันสนิทนี่แหละเล็กหน่อยพี่น้องผมบอกเลยว่า บัวจะลูกบัวจะหลานแล้วเนาะ ถ้าทำให้เด็กมันสนิทใจ เด็กเด็กมันจะรักแบบ คือแบบ คือว่าจังไรล่ะ
อืม
ตามเนี่ย หลังจากหอมแก้มป่านะพี่น้อง ขออยากเอารถออกไปไปมันก็งานมันเกิดหมูมาหกโมง ก็หอมแก้มป้ามันเป็นการแสดงออกที่แบบผู้ป้ากับปลื้ม ผู้เล็กหน่อยก็อบอุ่นนะนะเนาะอ้วนเนาะ
อืม
มันเป็นแบบนี้ จังไว้ตั้งหน่อยหักพี่น้องจะเอาอย่างไรเนาะ ก็ดึงหน่อยจะถือจะจะซ่าเขาเนาะ ที่เรื่องแบบพี่น้อง ที่เรื่องแบบว่า ก็ไม่แบบกดเกินไปเนาะ
อะไรนะ
เด็กนะ ลูกหลาน
อืม เรื่องแบบไหน
ผมสิ บ่เค็งหลายบ่ย่อนหลายนะพี่น้องกลางๆ
อืม ใช่ ไประเบียบเกินไปก็ไม่ได้นะคะทุกคน
อืม
เลี้ยงให้รู้กาลเทศะก็พอ เด็กอะ ให้เขารู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรผิดอะไรถูก เลี้ยงแบบ ให้เขาได้ใช้ชีวิตอะ ของตัวเองด้วย
ให้รู้จักตัวตนของตัวเอง
อืม อะไรประมาณนี้ สนับสนุน เวลาเขาอยากทำอะไรก็สนับสนุนเขา แล้วเขาจะรู้ว่าเขาอะชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าพี่น้องบางคนว่า ว่าบางคนก็ว่าบ่จักความบางคนก็ว่า เรื่องคือเอิ้นป้าป้าหยังเอิ้นหยังเนาะแล้วแต่เขานะพี่น้องครับ ความคิดของเขา
อืม
เขาบ่ปิดกั้นความคิดเขาเนาะ
ใช่ค่ะ
เขาอยากพูดอะไรก็ให้เขาพูดมาเขาจะได้กล้าแสดงออกกันในการพูดไง
ใช่
แต่ไปปิดไว้นี่ปุ๊บบ่กล้าเว้าเลยบัดนี้ คือจังสายฟ้าแต่น้อย ย้านพ่อตีบ่กล้าเว้า
ไม่ค่อยพูด
มาเปิดให้อิสระ เขาว่าเนาะ
อืม
เขารู้จากจากความแล้วก็ปล่อยเขาเว้าบัดนี้เนาะ
แต่ไม่ใช่ว่า จะตามใจไม่ให้นะคะ บางอย่างก็ไม่ตามใจ
เอาโดยเฉพาะว่าคำพูดคำพูดนี่ ให้มันอยู่ในขอบเขตนะ
อืม
เนาะวันเนาะเวลาผู้ใหญ่ฟังให้มันม่วนหู ให้มันสบายหูบ่ให้มันแข็งกระด้างเนาะจังซี่เนาะ
อืม
ไปมาลาไหว้นะพี่น้องครับ
ส่วน พอเขาจะไปอยู่กับเพื่อน เขาจะเป็นยังไงก็อันนั้นมันอีกเรื่องละ
อืม
เพราะว่า ทุกอย่าง ทุกคนมีสังคมหมด ออกจากเราก็จะไปอยู่อีกสังคมหนึ่งเด้แม่นบ่ล่ะ
อืม
สังคมหมู่ เดี๋ยวจะเขาสิเว้ากันเด้บัดนี้
คือยังไม่ใหญ่ว่ะไม่ใหญ่ผมว่า เลี้ยงได้แต่กาย ใหญ่มาเลี้ยงใจบ่ได้เด้
อืม
บ่ว่าไผก็อย่าพี่น้อง อ้วมจัง ตกข้าวเหนียวลงบกคักแล้ว
ข้อยบ่ได้โจกเด้
<laughs> บ่ ถ่วงกันแล้ว
อืม
อืม อืม
เอ้าคือเป็นไปอ๋อ กินอันนี้ลีดมันออก
<laughs>
แซ่บเว้ย
เป็นอย่างผมคือเอา เอาเอ่อเนื้อหลายมื้อนี้ เพราะว่าผมบ่มั่นใจว่าผมก็บ่เคยกิน ไรน้ำมันนะ
อืม
บ่มั่นใจว่า หนังมันจะกรอบแข็งเกินไปไหม เราก็ต้องเอาเนื้อช่วยแม่นบ่ว่า
อืม แม่นบ่
เอาหั่นเด้ บางๆเนื้อหลายๆน่ะเห็นบ่
แม่นบ่มาฮะ
อืม
อืม
ค่อยบ่ <laughs> ลืมตัว สดเนี่ยครับ สูตรนี้ไม่ต้มไม่จิ้มเนาะไม่ทอดไอ้มันไม่ทอดเนาะ
ป้าถ่ายวิธีทำไหมนะ คร่าวๆ
บ่ได้ถ่ายวิดีโอเด้อพี่น้องเด้อถ่ายแต่ตอนหั่นสุกแล้วหั่นออกมาหั่น เชื่อหน้าพี่น้องครับ
บ่ทันแล้ว
ดำอิ่ม จำไรพี่น้อง
รากน้อยไม่มี
พี่น้องถามว่า ผม น้องบิ๊ก แฟนน้องตั้มเป็นอะไรกันกับเขยอุบล
อืม
เป็นพ่อผมครับ <laughs> พี่น้อง ส่วนไรนะครับเด้อส่วนไรครับผมเบาหยอกพี่น้องเบาเล่นครับ เป็นน้องเมียครับพี่น้องครับ
อีบิก
น้องเมีย เบิ่งแต่หน่อยเบิ่งคือลูกคือเต่านี่ เบิ่งแต่หน่อย เดือคือลิงแต่หน่อย <laughs> หยอกหยอกเบาหัวพี่น้อง
อืม
สายไฟว่าอยากกินหมูกรอบ
ลูกจากกินแต่หมูกรอบที่เป็นแบบ กรอบๆข้างบนไม่กินเนื้อ <laughs> ใครๆก็อยากกินแบบนั้นทั้งนั้นแหละไม่มีใครเขาอยากกินเนื้อหรอก <laughs> เนาะ
แต่ขนมมีก็กินใช่ป่ะ แต่ว่ามีเพิ่นจังกินนะพี่น้อง
ของแซ่บเว้ย
อืม
หูจักของแซ่บ อืม
ครับ
เรา เริ่มหนาวมากแล้วด้วยค่ะพี่น้องคะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เมื่อเช้าอ่ะ หมอกเต็มหน้าบ้านไปเลย รอบบ้านเลยหมอกอ่ะขาวโพลนเลย อากาศดีมาก
พี่น้องเชื่อบ่ คนลงอุบลผู้นั้นก็ว่า เพิ่งไปมารู้แหละ กันปากซอย พี่น้องต่ำ ตัวมันเอิ้นเอ่ยล่ะ <coughs> ตัวที่มาเมื่อใดมาเมื่อใดตัวเอิ้นเอ่ย คือว่าพวกผมไปจังไหนเนาะ <coughs>
อืม
เรื่องหัวเราะอยู่
เว้ยอร่อยมาก อืม
แต่ว่ามันบ่เบิด แต่ชิ้นพี่น้องพูดนะ ผมหั่นตำใหญ่หนึ่งเด้
แซ่บหลายค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะเบียร์กับหนุ่ยก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังค่ะมื้อนี้เบียร์ก็ เบียร์กับหนุ่ยก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะพี่น้องค่ะ ลูกฮ้องไห้ <laughs> บ่มีไผเอาค่ะเดี๋ยวเขาไปเบิ่งลูกกันเด้อจ้ะ สำหรับมื้อนี้ ขอตัวลาไปก่อนค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ